สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับชาติเหมือนเคยนะคะ แล้ววันนี้ชัดก็มีแกดเจ็ตสุดคุ้มมานำเสนอทุกคนค่ะตรงหน้าชัดนี่เลย นี่คือ GoPro Hero 7 Black นะคะ ที่หลายๆ คนชื่นชอบแล้วก็วอลแวร์กันมากๆ และข้างๆนี่ค่ะ นี่คือลูกสมุนของเขาอยู่ในนี้นะคะ อันนี้คือ Set A เซ็ทสุดคุ้มของร้านเทพแกดเจ็ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรอีกบ้าง บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มสุดๆแน่นอน เขาอยากออกมาแล้วค่ะ ดินดินอ่ะชิ้นแรกเลยแล้วกันนะคะ นี่คือทุ่นลอยน้ำค่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นที่ 2 นะคะ นี่ค่ะไม้ three way 2ชิ้นแล้วนะคะยังไม่หมดยังไม่หมด ชิ้นที่ 3 นี่คือ Memory Card ค่ะ 64 เลยนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น นี่อันนี้เขามาเป็นคู่นะ นี่ค่ะ นี่คือแท่นชาร์จแบตแล้วก็แบตเตอรี่นะ ชิ้นสุดท้ายค่ะ นี่คือกระเป๋าใส่สัมภาระทั้งหมดนะคะและนี่ก็คือ GoPro Hero 7 Black Set A เซ็ทสุดคุ้มของร้านเทพแกดเจ็ตของเรานะคะ นี่ได้กี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 ถ้ารวม GoPro ก็เป็น 7 ค่ะ ในราคา 14,500 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆ ถ้าเทียบของแถมตรงนี้นะคะ ประมาณ 3,000 กว่าบาท คุ้มมากๆ ค่ะเมื่อกี้เราก็ดูกันไปแล้วนะคะว่า Set A นี่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวชัดจะมาเจาะแต่ละชิ้นเลยว่าเขามีลักษณะยังไงนะคะ เอามาเริ่มจากชิ้นแรกเลยแล้วกัน เอาซ้ายมือของชัดตรงนี้ของในกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้กล่องเล็กๆนี่คือแบตค่ะ อันนี้ก็แท่นชาร์จ ตัวนี้ก็เป็นได้ทั้งแท่นชาร์จแบต GoPro นะคะ แล้วก็ที่เก็บแบตได้ด้วยเดี๋ยวชัดเปิดข้างในให้ดู นี่เขาจะมี 3 ช่องแบบนี้นะคะ ก็สามารถเก็บแบตไว้ข้างในนี้ได้ถึง 3 ก้อนเลยนี่ด้านหลังนะคะ จะเป็นที่เสียบสายชาร์จแบบ Type C นะคะ แล้วก็มีไฟบอกสถานะด้วยตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนี่ค่ะ ทุ่นลอยน้ำเขาจะลักษณะก็จะน้ำหนักเบาค่ะ ก็สายคล้องข้อมือให้ด้วยตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ GoPro ติดกับตรงนี้นะคะ เวลาลงน้ำลอยน้ำได้เลย ไม่ต้องกลัวจมเหมือนเป็นชูชีพให้ GoPro นั่นเองนะคะ แล้วก็คล้องข้อมืออย่างนี้โอเคเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลย ไม้ three way นะคะโอเคเรามาดูของจริงกันนี่ค่ะ นี่คือไม้ three way แต่ตัวนี้เป็นของเทียบนะนี่ฉันจะกางให้ดู ตัวนี้ก็สามารถเป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยก็ตรงนี้นะคะ นี่ เป็นไม้เซลฟี่แบบนี้ก็มีสายคล้องข้อมือตรงนี้ด้วยเหมือนกันอ๋อข้อดีของเขาก็คือแบบพับเก็บง่าย แล้วก็เป็นขาตั้งได้ด้วยตัวนี้ก็ตรงนี้ค่ะทุกคนเราหมุนเขาออกมานี่ค่ะกลับหัวกลับหางเขานิดนึงแล้วก็ใส่กับข้างขาเข้ามาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นขาตั้งเรียบร้อยถือว่าใช้งานได้หลากหลายแล้วก็คุ้มมากๆนะคะตัวนี้แล้วมาดูชิ้นต่อไปกันค่ะ เอาข้างหน้านี้เลยนี่คือกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ ใส่สัมภาระในนี้ได้เดี๋ยวเรามาแกะถุงดูข้างในกัน วัสดุเขาก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ กันฝุ่นกันน้ำเปิดออกมาดูข้างในเลย นี่ช่องนะคะ ให้ใส่ของได้ มีซองอยู่ในนี้นี่ค่ะ นี่ ด้านหลังก็มีที่คล้องแบบนี้นะแล้วตรงนี้เขาก็มีตัวแบ่งช่องไว้ให้โหหลายชิ้นเลยนะคะ แบ่งได้ตามความต้องการเลยนะคะ เป็นแบบตีนตุ๊กแก่นี่ค่ะ เราก็ใส่อุปกรณ์ที่มีของเรานะ ลงไปในช่องต่างๆ แบบนี้ได้เลย ค่ะมาถึงตัวสุดท้ายของเรานะคะ Memory Card นะคะของ SanDisk รุ่น Extreme Pro ค่ะ ขนาดความจุ 64 GB นะคะ ตัวนี้สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมได้ แล้วก็ใช้กับโดรนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น GoPro ของเราถือว่าใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ ตัวนี้มาให้ในชุดนะคะ คุ้มมากๆ ค่ะมาถึงตัวพระเอกของเราบ้างนะคะ นี่ค่ะ GoPro Hero 7 Black ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้ถึง 60 เฟรมเลยค่ะ แล้วก็มีระบบ Hyper Smooth นะคะ ที่เหมือนเราติดกล้องกับไม้กันสั่นค่ะ จะทำให้ได้ภาพและวิดีโอที่นิ่งแล้วก็ smooth มากๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็สามารถ live stream ลง Facebook ผ่าน GoPro Hero 7 Black ได้เลยค่ะสำหรับในกล่อง GoPro Hero 7 Black นะคะ เขาก็มีอุปกรณ์มาให้เพิ่มอีกนะคะนอกจากตัวกล้องแล้วก็มีชุดเคสกันกระแทกค่ะ มีแบตมาให้ก้อนหนึ่ง แล้วก็มีนี่ค่ะ ตัวติดหมวกติดรถนะคะสายชาร์จมีมาให้ในกล่องด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ GoPro Hero 7 Black Set A นะคะ ในราคา 14,500 บาท ได้ของทั้งหมดนี่เลยค่ะ 7 ชิ้นเลยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าชัดมีแกดเจ็ตเจ๋งๆ ราคาโดนๆ มาแนะนำอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย